สวัสดีครับวันนี้ให้ชมพระสมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ใหญ่ หรือเรียกว่าพิมพ์พระประธาน ท่านชม เนี่ยเส้นซุ้มท่านจะม้วนตัวและหดตัวโดยเฉพาะตรงนี้นะครับเนี่ยนะฮะด้านเนี้ยเนี่ย หดตัวและยุบตัวลงไปเลยเนี่ยครับเนี่ยฮะ เส้นซุ้มท่านฮะ ผิวจะมีฝ้าของแคนไซต์ขึ้นมาเต็มนะฮะ องค์นี้จะแห้งครับ แกร่ง แห้งแกร่งเหี่ยวย่นทั้งองค์เนี่ยฮะ แห้งมากๆครับเพราะพระองค์นี้ไม่เคยผ่านการใช้มาเลยครับ เก็บไว้ฮะ เก็บไว้โดยตลอดนะท่านดูตรงนี้ก็จะมีรอยย่นรอยรอย กระเทาะนะ เนี่ยฮะชมพระพักตร์ท่านก็จะเป็นแบบคล้ายรูป รูปไข่ เกศก็เป็นแบบเกศปรีชนซุ้มฮะ ไหล่ซ้ายท่านจะสูงและลึกกว่าไหล่ขวา เข่านี้ฮะเข่าด้านซ้ายท่านจะสูงกว่าเข่าด้านขวาและ ฐานชั้นบนด้านขวาท่านจะสูงกว่าด้านซ้ายท่านชมฮะ นี่ฐานชั้นล่างตันจะมีเม็ดมวลสารต่างๆไอ้นี่ฐานสิ่งครับชัดเจนครับนี่ฮะ รอยกร่อนรอยเหี่ยวรอยย่นรอยลานอ่ะเดี๋ยวดูด้านหลังบ้างครับ นี่ครับด้านหลังท่าน นี่ฮะ ท่านชมฮะนี่รอยกระเทาะออกไปครับเนี่ยฮะนี่รอยกระเทาะ เนี่ยรอยปริ ด้านขอบ อันนี้ฮะ เนื้อของท่านจะยุบตัวแล้วจะมีมวลสารเนี่ยฮะที่เป็นเม็ดต่างๆเนี่ย โผล่หรือปูดขึ้นมาจากเนื้อพระนะครับอันนี้เนี่ยเม็ดมวลสารต่างๆจะโผล่และปูดขึ้นมาจากเนื้อพระนี่รอยกร่อน หรือรอยกระเทาะเนี่ย ครับ เนี่ยฮะเนี่ย ตรงนี้แห้งแห้งจัดๆนะฮะ ครับ เดี๋ยวด้านข้างค่อยดูที่หลังครับ เอาลองมาดูขยายก่อน ครับ ดูขยายนี่ฮะ ดูขยายอย่างนี้ก่อนเดี๋ยวให้ลงกล้องให้ชม ท่านชมฮะเนื้อหาท่านฮะ พระพักครับ แห้งครับแกร่งครับ เหี่ยวย่นนะฮะลานทั้งองค์ นี่ฮะท่านชมฮะ ก็จะมีแคนไซต์เกิด เต็มเลยนะฮะเนี่ยแคนไซต์ที่ขึ้นมา ครับ เนี่ยฮะ เห็นไหมฮะครับ จะมีมวลสารครับนะฮะก้อนนะฮะผงพุทธคุณจะเห็นชัดเนี่ยนะฮะ ก้อนผงพุทธคุณเนี่ยฮะเนี่ยตรงนี้ฮะ เนี่ยรอยตรงนี้ครับเนี่ยฮะ รอยที่หดตัวแล้วม้วนตัวครับเนี่ยฮะ เนี่ยฮะแล้วกร่อนออกไปเลยครับ ลอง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 ลงกล้องให้ชมกันนิดหนึ่ง เนี่ย เนื้อท่านแห้งสากสาก เนี่ยฮะ ท่านชมนี่ฮะมวลสารท่าน แห้งเหี่ยวย่นครับเนี่ยแห้งจัดฮะ ดูพระเกศท่านฮะ แบบเกศปรีแล้วก็ชนซุ้มฮะ เดินชมฮะชมฮะนี่เส้นซุ้มท่านฮะนี่ฮะมวลสารท่านฮะ นี่เม็ดแดงครับนี่ฮะ นี่ครับผงพุทธคุณต่างๆ นี่ฮะฐานสิงห์ นี่ฐานชั้นล่างท่านท่านชมอันนี้รอยกร่อนแล้วบินกระเทาะออกไป ท่านชมฮะนี่ฮะฐานชั้นล่าง ดูเนื้อหามวลสารท่านฮะอันนี้ฮะ อันนี้เขาบอกว่าเป็น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เนี่ย เป็นพระจักษุเอกำแพงเพชร นี่ด้านซ้ายท่านครับเนี่ย เนี่ยฮะท่านชมเนี่ยมวลสารนะ เนื้อยุบฮะแล้วมวลสารท่านจะ โผล่ขึ้นมาครับ ท่านชมนี่ฮะ ขาวด้านขวาขององค์ท่าน นี่บริเวณอกท่าน เอวจะผ่าให้สวยงามครับองค์นี้ โอเคเดี๋ยวดูด้านหลังนะครับ <coughs> นี่ด้านหลังท่าน ดูฮะด้านหลัง เดี๋ยวลงกล้องให้ชม ดูกันชัดๆครับนี่ฮะ มวลสารท่านเนี่ย โผล่ขึ้นปูดขึ้นมาจากเนื้อพระ ที่ปูดขึ้นมาก็เนื่องจากว่าเนื้อของพระเนี่ยหดตัวและยุบตัวลงไปครับ เนี่ย ครับท่านชม นี่จะมีร่องเห็นไหมนะร่องแรกอะไรแหงต่างๆแล้วก็แคนไซต์ขึ้นมาครับเนี่ย เต็มร่องเลยฮะอุดเต็มร่องหมดแล้วครับแคนไซต์เดี๋ยวกันโอเค เดี๋ยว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  เนี่ยฮะแคนไซต์ขึ้นมาอุดเต็มร่องหมดแล้วครับเนี่ยฮะ เต็มไอ้จุดที่เป็น แตก ลายงาหรือแตกระแหงนี่ครับท่านชม นี่ฮะ แคนไซต์เข้ามาอุดเต็มร่องหมดเลยครับนี่ฮะ โอ้นี่แห้งครับเก่า เนี่ยฮะท่านชมองค์นี้ฮะ มวลสารจะโผล่หรือปูดขึ้นมาจาก ผิวพระเนื่องจากว่าเนื้อพระท่านทรุดเออท่านยุบตัวลงไปนี่นะ รูแคนไซต์ต่างๆที่ออกมาเนี่ย ปิดฮะ ท่านชมฮะนี่ฮะครับ เนื้อหามวลสารท่านฮะจัดมากครับตรงนี้ อันนี้เก็บนานเลยผมเก็บนานมากครับ นี่ครับ นี่ได้กล่อนฮะด้านข้างเนี่ยนะฮะ ครับโอเคครับ เดี๋ยวลองดูด้านข้างท่านนะ นี่ฮะด้านข้างท่าน ก็จะมีรอยครูดเหมือนกันฮะ นี่ฮะ นี่ครับ เนี่ยด้านข้างท่านครับ นี่ด้านข้างอีกแถบ ครับโอเคครับ โอเคครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับ ครับคลิปนี้ไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับทุกท่าน